นี่คืออาหารที่แม็กอยากกินมานานแสนนานครับ เคยเห็นมานมนานกาเลปูนาไม่เกี่ยว <laughs> หนังควายจี่ครับทุกคน โลละ150แล้วทำ อุ้ยแข็งมาก ฟังเสียง ให้นึกถึงชีสเข้าไว้ อร่อยนะทุกคน มันจะมีความเค็มๆ พูดถึงคล้ายๆ แคบหมูเลยครับ แต่จะเหนียวกว่า เขาบอกอันเล็กจะกรอบกว่านะฮะ โอ้กรอบกว่าจริงด้วยอ่ะ นี่ ว้าว การทำหนังเค็มนะครับก็ถือเป็นการถนอมอาหารครับ ซึ่งสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยครับ โดยที่หนังของเขาจะไม่เน่าเสียครับ ยังเอาไปทำอาหารได้หลายเมนูครับ อย่างเช่นยำหนังเค็ม ต้มซุปหนังเค็ม หรือนำไปแกงก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ มีใครเคยเอาไปทำเมนูอื่นนอกจากจี่บ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกกัน